แม่เอาหญ้าไปขาย
เออ
ได้ดีกว่านาปัง
โอ้
จังว่าบ่พากันเฮ็ดนา
ขายหญ้าตกเดือนละ
ได้เป็นแสน
ตกเดือนละแสนเนาะ ขายหญ้าตกเดือนละแสนพุ้นเด้อ มาฮอดจอดถึงครับ ส่งงัวท้องครับ ส่งงัวท้องคุณแม่ครับ ส่งฮอดคอกฮอดหลักเลย งัวท้องไซส์ใหญ่ๆ พุ้น แถวนี้ปลูกหญ้าหลายเด้ครับ พี่น้องครับ หญ้าบ่อึดพุ้นน่ะ อู้ย มีแต่สวนหญ้า เข้าคอก เข้าคอก อีหล่า เข้าคอก คอกอยู่ทางพี้ คอกอยู่ทางพี้ เข้าคอก ไปเข้าคอก เข้าคอก เข้าคอก เข้าหลักพุ้น พุ้นคอก มาพี้ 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 คอกอยู่พี้ คอกอยู่พี้ ไหนละมา เข้าคอกพี้ ส้มคอกเพิ่น หมู่ไปไสหมดแล้วแม่
ขาย
ขายหมดแล้ว โอ้ คือดีแท้
มันงัวใหญ่
โอ้
ไปซื้อตัวละแสน
ปาด คุณแม่เพิ่นเคยเลี้ยงงัวตัวละแสนเด้อพี่น้อง
ผูกไว้เอา มันบ่ซนบ่นะ
บ่ซน บ่ดื้อ บ่ดื้อ บ่ซน
ผูกไว้ให้แม่นะ ผูก
ครับ ครับ บ่ดื้อ บ่ซนเด้อ
เกี่ยวหญ้ามาให้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวอัดประตูให้ก่อน
เออ อัด
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว อยู่นี่เด้ออีหล่าเด้อ สิพามาชมสวนหญ้าคุณแม่ สวนหญ้าเด้ เพิ่นปลูกหญ้าขายนำเด้เนาะแม่เนาะ
ปลูกหญ้าขาย
อยู่นี่ขายเท่าใด จักมัดร้อย
อัน 16 17
ป้าโธ่ 16 17 มัดร้อย
เออ
เบิ่งครับ อุ้ย เพิ่นปลูกหญ้าขาย อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังแม่ บ้านกว้าง อำเภอเมืองยโสธรเนาะ ตรงข้ามแมคโคร ตรงข้ามแมคโครพี้ ผู้ใดอยากได้หญ้า มาซื้อได้ เส้นแมคโครยโสธร 16 มัดร้อย 17 มัดร้อย ว่าไป พี้ พี้ หญ้ากินนี่ครับ หญ้ากินนี่ เข้ามาเลย ซอยแมคโครอยู่ตรงข้ามกรมฝีมือแรงงาน สวนหญ้าคุณแม่อยู่ตรงข้ามกรมฝีมือแรงงาน ใครอยากได้ไปขายต่อก็มารับเอา นี่คุณแม่เจ้าของงัว เพิ่นเคยเลี้ยงงัวราคาเป็นแสนเด้ นี่
สมัยตะกี้มันแพงเนาะงัว
แม่นคุณแม่ อันนี้
มันงาม
อันนี้ลูกสองคาท้องเด้อ
นี่ลูกสองบ่
ลูกสองคาท้อง ท้อง 6 เดือนแล้ว
เออ
ตรวจท้องให้อย่างดี
งัวพ่อใหญ่วันหยังก่อ
พ่อว่าน
พ่อว่าน
งัวพ่อว่าน นี่ละงัวพ่อว่าน ผู้ใดเป็นคนเกี่ยวหญ้าให้แม่ เกี่ยวเอง ป๊าด ทำไมแข็งแรงแท้
ให้งัวขาย
อายุเท่าใดล่ะคือแข็งแรงแท้นะ
72 ปี
72 เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ 72 เกี่ยวหญ้าให้งัวเลี้ยงงัวได้เสย เฮาเป็นเด็กๆ เด็กน้อย เฮาคือขี้คร้าน
สบายแล้ว ลุกมา 6 ทุ่มพุ้น
โอ้
ตี 3 ตี 4
เอาลองเบิ่ง ตื่นแต่ 6 ทุ่ม
ไฟติดหน้าผากเลย
เออ ให้ก็กรีดยาง ไฟติดหน้าผากเลย 72 ปี คันมารับเองคาสวนนี่ ได้จักมัดคุณแม่ หญ้า
18
18 มัดร้อยเนาะ มัดหนึ่ง
บ่ได้มัดน้อยเด้
จักกำแม่
5 กำ
5 กำพุ้นเด้อ 18 มัดร้อย 5 กำ ถ้ามารับไปขายกะ แถวบ้านก็ขาย 6 มัดร้อย ได้ 18 มัด เฮาก็ไปจับใส่กันเอาเนาะ
เอากระทั่งอำนาจพุ้นตัวมาซื้อนำพวก
เออ อำนาจก็ไปขายปทุมราชก็มีจังซี่นะ
แม่น มื้อเช้าเขาก็เอาไปส่งอำนาจ
โอ้ 18 มัดร้อย
นี่ล่ะ นี่ เยอะ สวนนี่
แม่นหมด ผู้ใดอยากมีรายได้เสริมครับ มารับเอาหญ้านำคุณแม่ไปขายเด้อ 18 มัดร้อย มัดใหญ่เด้
มาฮอดมัดใหญ่บ่ได้มัดน้อย
พุ้น
อันนี้เขาเกี่ยวไปให้งัว
มัดใหญ่ครับ 5 กำ 5 กำนี่ ได้ 18 มัด เฮาก็ไปแบ่งขายเลยเว้ย เฮาก็ไปแบ่งขาย 6 มัดร้อย ทางบ้านก็สิบ่เหลือกำไรแน่บ่พี่น้อง ก็สิบ่พอเหลือกำไรแน่บ่ งัวฮู้คุณแม่ มันเรื่องแม่ แม่ก็ปล่อยเข้ามันสบาย ยามนั้นก็เข้าไปจับ บ่ดื้อบ่ซน รับประกันเลย
อันพ่อใหญ่
พ่อว่านรับประกันให้เลย
พ่อใหญ่ข่อยอยู่ในบ้าน ลาวเฒ่าบ่ให้ออกมา
โอ้ ลาวได้จักปีพ่อใหญ่
ลาวได้ 85
85 อันนี้ 70 เท่าใดก็
72
72 ครับพี่น้องครับ สุดยอด สุดยอด อุ้ย
หลานน้อย อันเฮ็ดงานให้ลาวอยู่นำหลานน้อย
จะแม่นคนดูครับ
แม่เขาไปเที่ยว
เกี่ยวหญ้าตั้งแต่ 6 ทุ่มพี่น้อง หญ้ากินนี่ 6 ทุ่มเพิ่นเกี่ยว
บัดนี้ไปเกี่ยวขาย บัดนี้ก็สิเกี่ยวขาย
เอาเนี่ย คันเกี่ยวขายเนี่ย แม่เกี่ยวเองหรือจ้าง หรือจ้างอีกบ่
บ่
บ่ได้จ้างเลย บ่ คือสิเกี่ยวทัน
แบบว่าเฮากับพี่น้องเฮาก็สมมุติว่าหลายแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องเฮามาเอาแบ่งกัน โอ้ พวกช้างมาเอาเขาเอาเทื่อละ 7,000
โอ้
บัดนี้พวกช้างสุรินทร์มาก็แบ่งกัน
เอาเข้าไปหยัง ไปให้
ให้ช้าง
ให้ช้างกิน ฟังมึงเด้อพี่น้อง ช้างสุรินทร์
มาสามมื้อสี่มื้อเขามาเอา
โอ้ ซื้อหญ้าไปให้ช้างกินทีละ 7,000 เบิ่งพี่น้อง
อันนี้ก็ปันกัน น้องเอี้ย
โอ้ ช้างกินหญ้าเด้อ บ่ได้กินกล้วยกินอ้อยเด้
ห้วย พวกช้างมาเอาอยู่พี้
แม่นบ่แม่
ห้วย
ห้วย เพิ่นต้องฮู้เด้ว่าอันช้างมาซื้อหญ้า
บ่แม่นมาเอาแต่จุดนี้เด้ สามสี่จุด
แม่นบ่ครับ
เฮาก็
โอ้
เกี่ยวขายนำกัน เฮามีพี่มีน้อง
ขายตลอดปี
ขายตลอด
เทิงฝนเทิงแล้งพี่น้อง เบิ่งติ เบิ่งแน่ กะไคก็เล่นหลายอย่างอยู่เด้ เฮ็ดหญ้าขายก็ได้เนาะ ได้ขายนำทุกมื้อ คราวเดียวมันก็ยาวนี่
นาปังบ่สู้เฮ็ดนา นาปังกิโลละ 5 บาท พวกแม่เอาหญ้าไปขาย
เออ
ได้ดีกว่านาปัง
โอ้
เจ้าบ่พากันเฮ็ดนา
ขายหญ้าตกเดือนละ
ได้อยู่เด้ เป็นแสนอยู่เด้
ตกเดือนละแสนเนาะ ขายหญ้าตกเดือนละแสนพุ้นเด้อ
พวกปศุสัตว์เพิ่นสนับสนุนนั่นนะ
โอ้
เพิ่นก็
แสนหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆ เด้พุ้น แม่นหมดเด้พุ้นหญ้า
เพิ่นติดต่อให้ลูกค้ามาเอานะ
พุ้นน่ะ บ่อึดผู้มารับเอา แต่ว่าสิทนเกี่ยวบ่หั่นน่ะ
มันเมื่อยแต่เกี่ยว
มันเมื่อยกว่าเกี่ยวข้าวเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น เกี่ยวหญ้าเมื่อยกว่าเกี่ยว
เพราะว่ามันออกแฮงดึงหลายกว่าเด้
ไว้มือลอกเบิด
เออ เมื่อยกว่าเกี่ยวข้าวพี่น้อง อ้าว คลิปนี้ได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ไปฝากพี่ฝากน้อง
ให้นับไปแล้ว เจ้านับ
ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นับเงินกับคุณแม่ไปให้พ่อวานก่อนเด้อ ส่งแล้วเด้อพ่อวานเด้อ คุณแม่นี่อุดหนุนงัวพ่อวานหนึ่งโต ประกันท้อง ประกันทบถอนให้ 15 มื้อ คุณแม่หยังก็ครับนี่ แม่วินเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม ครับ